How many languages you can speak? I can speak five languages. Six actually. Thai, fluently of course, because I'm Thai speaker. Indonesia, Malay, English, and a little bit Arabic because I have to learn it when I was in madrasa. Yeah, just a simple conversation, just like كيف حالك؟ من أين جئت؟ من أين أنت؟ أستطيع أن أتكلم اللغة العربية قليلا. And a little bit Chinese, still learning. Awak orang mana? Muka macam Indo je. Banyak yang cakap kalau saya ni muka macam Indo. Ya ke? Ya, kalau muka saya macam Indo tapi handsome macam Azmi Askandar, okey lah. Lu bahasa Indonesianya kok lancar banget, ngap. Ya, karena gue pernah di Indonesia 7 tahun dan juga di Indonesia gue ikut belajar sastra, gue juga jadi jurnalis, gue juga pernah ikut sanggar teater. Jadi gue tampil drama, gue tulis naskah, gue tulis puisi, baca puisi. Ya, jadi maklum dong <laughs> kalau gue lancar bahasa Indonesia. Lancar banget. 你在哪里？是吗？我在泰国，我是泰国人。我还记得，我还记得，我喜欢这个怎么读？ <laughs> 我不知道了，不记得了。你可以给我写给我拼音，我可以读拼音。كيف تتعلم اللغة العربية؟ أنا أتعلم بالحفظ المفردات وكذلك التمرين، وأيضا أحب أن أتكلم مع الأصحاب كل يوم عندما سكنت في إندونيسيا. พี่เคยคิดจะเปิดคอร์สสอนภาษาไหมครับ เคยคิดครับ เคยเปิดแล้ว แต่มันไม่ได้ <laughs> คือส่วนมากถ้าคอร์สอะคือเปิดเป็นสอนออนไลน์ใช่ไหมซึ่งผมรู้สึกว่าผมสอนออนไลน์ไม่ได้ เพราะว่าการสอนของผมเนี่ย ผมจะเป็นแบบ active learning อ่ะก็คือผมต้องใช้ปฏิสัมพันธ์เจอกันอ่ะ เวลาผมสอนอ่ะ ผมจะไม่แปลเลย ผมจะไม่แปลเป็นภาษาไทยเลย ผมจะพูดอังกฤษกับเขาเลย แล้วสมมติว่าผมจะอธิบายอะไรอย่างเช่นเนี่ย This is a pen ผมก็จะบอก ผมก็จะชี้เลย This is a pen ก็คือจะโชว์ให้เขาดูถ้าสมมติว่าผมจะอธิบายว่า อันนี้คือบอล ผมก็จะเอาลูกบอลมาเลย This is a ball จะอธิบายว่าอันนี้คือจักรยาน ผมก็จะเอาจักรยานเลย เพื่อจะให้เด็กๆเนี่ยเขาซึมซับในความทรงจำประเทศเราชอบสอนแบบแปล ก็เลยทำให้เด็กไม่จำแล้วก็ทำให้เด็กรู้สึกเบื่อ ผมเคยเข้าเรียนภาษาที่ประเทศไทยคือแบบทฤษฎีเยอะแยะมากมายอะไรก็ไม่รู้อะซึ่งจริงๆ ภาษาคือมันต้องพูดอะการที่เราทำให้มันมีทฤษฎีอธิบายอะไรเยอะๆเนี่ยมันทำให้เด็กเบื่อ และมันทำให้เด็กไม่ชอบภาษา ผมจะไม่สอนเป็นแบบมีรูปช้างแล้วก็มีคำแปล มีคำอ่าน elephant แล้วก็แปลว่าช้าง ผมจะไม่สอนแบบนั้น ผมจะสอนแบบ active learning เลย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมสอนออนไลน์ไม่ได้ ที่อยากทำก็คือเมื่อก่อนผมก็เคยทำนานแล้วก็คือเปิดแคมป์ ตอนนี้ plan อีกข้างหน้าเนี่ยช่วงปิดเทอมปีหน้าเนี่ยผมจะทำแคมป์พาน้องๆ ใครที่สนใจไปเข้าแคมป์ฝึกภาษาที่ประเทศอินโดนีเซียครับ ซึ่งที่อินโดนีเซียเนี่ยมันมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยพูดภาษาอังกฤษกันหมดเลย แล้วก็มีหลาย ๆ สถาบันให้เราเลือกเพื่อไปฝึกภาษา มันเป็นอะไรที่แบบน่าฝึกภาษามาก เพราะว่าภาษามันต้องพูด พอเราไปที่นั่นเนี่ยคือทุกคนที่ไปที่นั่นน่ะคือคนที่อยากฝึกภาษาเราได้ใช้ภาษาเต็มที่เลย ไปที่นู่นได้เที่ยวด้วย ได้ฝึกภาษาด้วยเผื่อๆอาจจะได้ภาษาอินโดนีเซียเพิ่มด้วย ใครสนใจก็กดติดตามก่อนครับ แล้วก็กดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ให้เข้าไปดูในเพจได้นะครับ